KEERIN Channel ครับ เดี๋ยวพามาดูตัว Kobelco SK200 Super XM นะครับตัวนี้ เล่นขี้เลนกันหน่อยนะครับ ฝังเลนด้วยนะฮะ ขุดลึกโอ้โหเป็น10 เมตรเลยนะครับ นี่นะฮะค่อนข้างจะลึกนะฮะ ฝังขี้เลนลงไปนะฮะ ขุดให้ลึกลงแล้วก็ฝังเลนลงไปนะครับ ให้เสมอพื้นเดิมนะฮะที่กำหนดไว้นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับที่ทำงานกันนะครับเลนไม่รู้จะไปทิ้งไหนนะฮะ ก็ขุดให้ลึกลงไปแล้วก็เอาเลน ที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ทำระดับเท่าเดิมนะครับ JO5ETG นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ carrier ที่เขาว่ากันเป็น carrier ถาดนะครับ มันก็คือ ดัดแปลงจาก carrier เป็น roller นะครับใช้เป็น roller แทนนะครับ บุ้งกี 0.93 นะฮะ ปั๊มคาวาซากิ K3V นะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัวรุ่น 10 ก็จะเป็น K5V นะครับ และก็ปัจจุบันนี้ก็ตัว 210 LC นะครับที่ออกมาใหม่ที่บุ้งกี 1.1 1.2 นะครับ จะใช้เป็นK7V แล้วนะครับตอนนี้ ตัวรุ่น 10 ธรรมดา 200 นี่จะเป็นยังเป็น K5V อยู่นะฮะแต่เครื่องยนต์ยังเป็นตัว J05E TG อยู่นะครับของ Hino นะครับ4สูบความเร็วนะฮะ ยอดนิยมนะครับประหยัด สมคำล่ำลือนะฮะ ทำงานช้ายังไงก็ยังถือว่าเร็วนะฮะ ราคาขายต่อในประเทศไทยก็ค่อนข้างที่จะ ราคาดีนะฮะ นำเข้ามาก็ยังราคาดีนะครับรถ ที่เป็นเครื่องจักรมือสองนะฮะ สไตล์ Kobelco นะครับยังไงก็ต้องมีไฟท้ายนะ แต่ตัวใหม่ที่เป็น Mark 10 นั่น SY ตัว YN 15 นั่น ที่เป็นตัว SM นั้นไม่มีไฟท้ายนะฮะ นะครับ คลิปสั้นๆนะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่รับชม อันนี้เราเข้ามาถ่าย Next Generation นะครับ ก็เลย มาถ่ายตัวขวัญใจ รถขุดขวัญใจคนขับนะครับ ตัวแรงนะครับสีสายเขียวนะฮะ เป็นที่นิยมในปัจจุบันนะครับอย่างมาก ดูดผล